แปดคำตอบจากหนึ่งร้อยคนคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ เมื่ออกหัก คนมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
กดเลยไหมครับ
เชิญเลยครับ
ทำไมไม่กด
ไม่ต้องถามกดไปเลย
เอาเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อ้าวพี่ตัวตอบเลยครับ
ร้องไห้ครับ
ร้องไห้ อันดับหนึ่งเลย อ่ะเล่นเองหรือโยน
เล่นเองครับเล่นเอง
เล่นเองเล่นเอง จำที่นะ อ้าวและตอนนี้ผมอยู่กับหล่อเนียบสุดเบ นี่เดินไปยังงงอยู่เลยนะ มีอะไรจะบอกเพื่อนไหมฮะ
แม่เขางงตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
เอามาเชื่อว่าดูใครไม่เคยอกหักบ้างอะ อกหักกันแล้วทุกคนเนี่ยต้องผ่านมาแล้วนะฮะอย่างนี้รู้แน่เลยโอ้โอบตอนนี้ชีวิตความรักเป็นไงฮะ
ดีครับผม
ไม่เอานะไม่ไปนะ โอ้ยเจอทีไรต้องถามถ้าเจอมะปรางต้องถามถึงโอบเจอโอบต้องถามถึงมะปราง
ไม่พี่เกลือคือผมจะบอกว่าของพี่โอบกับพี่มะปรางเนี่ย
เออ
เวลาเขาลงรูปใน ไอ จี ใช่ไหมเขาจะมีแฮชแท็ก
เออ
คือถ้าเป็นรูปของพี่โอบซึ่งพี่มะปรางถ่ายให้เนี่ยเขาจะเป็น blueberry snap
อ๋อเหรอบูบริทำไมทำไมต้องชื่อ blueberry snap
เขาหมายถึงว่าเป็นแฮชแท็กที่เขาถ่ายให้อะไรเงี้ยพอเวลามันจะได้ดูมันจะเห็น
ถ้ามะปรางถ่ายจะเขียนว่า blueberry snap แล้วถ้าเป็นโอบถ่ายแฮชแท็กอะไร
Photo by my beam
Photo by my beam โอ้โหยากทั้งคู่เลย
ไม่แล้วคือ
ตัวนี้ก็ชอบไปคิดไปไปดูเหมือนกันนะแสดงว่าเผื่อเหมือนกันนะเราอะ
เข้าเกมพี่โอบเมื่ออกหักคนมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรกอกหักต้องทำอะไร
ดื่มแอลกอฮอล์ครับ
เออ เขาเอาไว้ล้างแผลแล้วเอามาดื่ม
ไม่ใช่พี่
คนละแอลกอฮอล์
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันต้อง
ล้างใจล้างใจ
อันเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจเป็นประจำทุกค่ำคืน
ก่อน
เอออาจจะเป็นแนวนั้นนะเอ้าดื่มไปเลยมีหรือไม่มี
มีมี
จริงๆบางคนเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอกหักก็ไม่เท่าไหร่หรอกจะหาเรื่องดื่มแค่นั้นเอง อุ๊ยเจ็บมากดื่มดีกว่า
บางคนเนี่ยอกหักทุกวัน
เออใช่ตอนหัวค่ำเนี่ยเศร้านะพอตกดึกต่ำ เอ้าบิวกิ้นบิวกิ้น
ครับผมว่าโทรหาเพื่อนครับ
เออ
อ่าอ่ามีสิทธิ์
เราเจ็บว่ะ เพื่อนผู้ชายนะ
เนี่ยพี่ตัวเขาวันนั้นเขาเราเจ็บอ่ะ
เจ็บเจ็บอะไรเจ็บตรงไหน
เราเจ็บ
ดีนะบิวกิ้นดี
ขา
ฟิตเนสมาฟิตเนส
มาฟิตเนสมาเอ้ามาดูกันโทรหาเพื่อนมีหรือไม่มี
นี่นี่
ไหลมา ไหลมาเอ้าปีโป้
ครับ
ปีโป้เคยอกหัก
เคยครับ
กี่ครั้งละ
โอ้โห
นับไม่ถ้วนนะวันนี้นับไม่ถ้วน
ไม่อยากรู้ว่าหล่อๆเนี่ยเขาอกหักกันบ่อยแค่ไหน
อกหักฮะโดนเทตลอดฮะ ไม่เคยเทเขาแต่
จริงหรือเปล่า
จริง
เอาแล้ว
ไม่มีการมาลงไลน์มาหาเนี่ยควรทำยังไงกับคนนี้หรอ
อ้าว อ้าว อ้าว
ใช่นะไม่ใช่เราหรอกใช่ไหมพ่อ
มันไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่หรอก
บอกเขาไปว่าไม่จริง
เราจะคู่สกาค่ะ
ช็อตช็อตเลย
ปากสั่นปากสั่น
ในใจคิดเลย ยังไม่อยากโกหกเขาเลย เอาปีโป้ว่ามาเมื่ออกหักคนมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ครับ ต้องฟังเพลงครับเพราะไหนดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วก็ต้องฟังเพลง
เพลงอ่ะ
แล้วบางทีก็ไม่เข้าใจนะเพราะอกหักก็ชอบฟังเพลงอกหักขยี้อ่ะ
ใช่ขยี้
ยี่ฮะ
เจ็บแล้วต้องเจ็บอีก
เจ็บ เพลงโอ้โหถ้าเป็นยุคพี่อัศนีวสันต์
อ่า
ยุคเราฟังอะไรอะเพลงอกหักฟัง
พี่ออฟปองศักดิ์
ฟังเพลงใหม่บิวกิ้นครับผม
เพลงอะไรเพลงอะไร
อ่าเพลง You Are My Everything ครับผม
You are my everything
ครับผม
แล้วมัน
ซึ่งซึ่งเป็นเพลงประกอบอะไรครับ
เพลงประกอบละครรักสุดใจนายฉุกเฉินครับ
โอ้ พี่ซันนี่กับใหม่ดาวิกา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
แล้วเล่นเรื่องอะไรเล่นเป็นใครเล่นเป็นใครในนั้น
เล่นเป็นหมอเต่าครับหมอเต่า
โอ้หมอเต่าคือไม่รักษาคนรักษาเต่า
รักษาเต่า
ชื่อเต่าเป็นหมอชื่อเต่าครับเป็นหมอฉุกเฉินหมอฉุกเฉิน
ตรงนี้ต้องอธิบายเยอะๆหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้มีหมอรักษาพายุนหมอรักษาปลา
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเป็นหมอรักษาเต่า เออบางทีก็ฟังนะบางทีแบบ คือช่วงอกหักนี่ฟังเพลงอะไรครับ ก็โดนไปหมดนะบางทีฟังบุ้ยอีบุ้ยอีบ้าดีบ้าดีกาลัตตาร้องไห้
ก็โดนไปหมดนะใช่
จริงเหรอพี่
เอามาดูกันฟังเพลงมีหรือไม่มี
นี่นี่นี่อ่า
เอาแม่ เออบ้านนู้นเขาหงอยลงแล้วนะ
อันนี้เรายังถ่ายรายการกันอยู่ใช่ไหม
ซึ่งบอกครั้งที่แล้วมาเป็นไงฮะ
ครับ โอ้โหผมมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับกลับบ้านแล้ว วันนี้ผมมาเอา ผมเอาคืน
เอาแล้ว
เออเมาคืน
เอาคืน
ไม่ช่วยหน่อยเลย
โอ้โหไม่มั่นใจอ่ะ
เต้บอกคราวหลังเตรียมกันด้วย อ่ะไหลมาที่ตัวเหมือนเดิมครับเมื่ออกหักคนมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ครับพี่ ไปทะเลครับไปนั่งริมทะเล
ดีอ่ะพอไปพอไปทะเลเวลาพี่อกหักพี่ไปทะเลพี่จะลืมความอกหักเลยนะ
เพราะว่า
พี่ส่องแต่บิกินี่ ใจคิดเลยโอ้โห ไม่มีอีนี่ก็มีอีกเยอะแยะ หายเลย แค่ปล่อยไปคนหนึ่งทีนี้เราจะมีกี่คนก็ได้ นี่ สบายเลยนะฮะอ้าวมาดูนะฮะไปทะเลมีหรือไม่มี
มี มี
มีครับ
โอ้โอเค
เอากลับมาที่พี่โอบของเรา
กินมั้งครับ
กิน จริงบางคนแบบโทษนะครับ ไม่รู้อกหักหรือปอบสิงอ่ะ โดยโดยเฉพาะผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงเครียดเครียด
ไม่ต้องดูแลแล้ว
เออในเมื่อไม่มีผัวกูอ้วนเลยก็ได้ เอามาดูนะฮะกินมีหรือไม่มี ไม่มี เอาพลาดนะพลาดไปหนึ่งยังมีโอกาสอยู่ฮะบิวกิ้นว่ามาครับ
ผมว่าอาบน้ำฮะให้ให้แบบน้ำมันชโลม
อ๋อ
นั่งในตู้
เฮ้ยแต่ว่า
เอ็ม วีเอ็มวี
อะนั่งในตู้แล้วมันแบบ
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่
เปิดไฟ
มันแบบขมขื่นใจไง
นะ
ในในหนังปิดเทอมใหญ่พี่ว่านัท
เออ
เออ
ชูเคยเดินเข้าไปในอาบน้ำโดยที่ไม่ถอดเสื้อผ้าเลย
เอ
มีมีมี
อ
ผม
มี
อ๋อเป็นบางทีแบบนะ
ครับผม
คือ คือแบบอกหักแล้วมันต้องมีแบบฝักบัวมาแล้ว
เศร้าๆหน่อยฮะ
ใส่เสื้อผ้าแล้วแบบโอ้ เอ็ม วี อะ เอ็ม วี
เอ็ม วี สุดๆ
แล้วสุดท้ายนะเดินออกมาพื้นเปียกแม่ตบกระบาลเละ
ทำอะไร
เสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว
แม่ แม่แม่แม่เดินตามหยดน้ำอ่ะ โอ้โหเดินซะทั่วบ้านเลย เออเฮ้ยแต่มีแต่มีมันมีบาง
ดีฮะ
feel อ่ะมันรู้สึกมันใช่อ่ะมันต้องทำเอ้าอาบน้ำมีหรือไม่มี
ครับผมครับผม นี่นี่
ไม่มีละ พลาดไปสองฮะตัวป่วนสุดเกรียนปรึกษากันได้เลยครับเชิญเลยฮะ
ความหวังที่นี่แล้วใช่ไหม
เอาปีโป้
ครับ
โอกาสสุดท้ายพลาดไม่ได้นะฮะสามข้ออยู่นั้นหายเจอนะฮะ เมื่ออกหักคนมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรก เมื่ออกหักเมื่ออกหัก
เล่นกีฬาครับ
อ่า
ทิ้งกูทำไม
ใช่ตีตีแบบทิ้งใช่ไหมตบ ไปทีนึง
ปีโป้เล่นกีฬาเป็นนักกีฬาเหรอ
นักกีฬาครับ
ปีโป้เล่นอะไรครับ
เคยตีแบดครับ จะเอาทีมชาติแล้วตีแล้วสิบชั่วโมงฮะแต่ก่อน
อ๋อ นักกีฬาทีมชาตินะแบดมินตัน
จะเอาทีมชาติฮะ
เล่นกีฬานะ
เล่นกีฬาครับ
ถ้ามีมีสิทธิ์ได้เล่นต่อไปแต่ถ้าไม่มีสามข้ออยู่นั้นรอให้หนุ่มๆเขาขโมยนะมาลุ้นกันเลยฮะ เล่นกีฬามีหรือไม่มีครับ ไม่มี เอาแล้ว โอกาสขโมยคะแนนมาถึงแล้ว
แค่ดูหัวหน้าทีมผมก็น่าจะรู้แล้วครับว่าความมั่นใจขนาดไหน ผมยาวผมยาว
ถ้าดูจากหัวหน้าทีมนะ
ครับ
ความมั่นใจน้อยมากตอนนี้เอาจริง มือไม้ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเอายังไงดีเรา
แสดงพลังของเราให้รู้
เออว่าบ้านเรานะมันต้องได้
เนื่องจากในปัจจุบันนี้อันนี้ให้ตอบได้เลยป่ะครับหรือว่าต้องเกริ่นก่อน
ครับ ได้ได้เลยฮะได้เลยแล้วแต่คุณเลยฮะ
เป็นยุคโซเชียลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอกหักนี่เราก็ต้องมีการพร่ำเพอพรรณนา
เออ
up status ตั้ง status ลงในโลกโซเชียล
โอ้ อกหักแล้วแบบ
คงเจ็บใจสินะ
เออเยอะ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 
ที่คิดไม่ถึงเนี่ย
ไม่แสดงว่าพี่ทำบ่อยดิฝั่งเราไม่เคยทำกันไง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋อไม่ว่าทำกันเห็นเห็นมากกว่าผ่านตาเห็นผ่านตาเลื่อนเลื่อน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเจอ
ไอไอเรื่องเศร้าไม่ไรแต่จริงๆแล้วอยากประกาศว่าโสด โพสเฟซบุ๊กมีอะไรอีก
เข้าวัด
เขาว่า
จริงตัวจริงเราอ่ะไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ตัวจริงเราไม่ใช่อย่างนั้นจริง
ตัวครับเราเป็นมิตรกันนะครับ
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแววตาแบบเอาสิใคร
เราเป็นมิตรกันนะครับตอนนี้
เราเราเปิด
ตัวอย่าไปกลัวตัวอย่าไปกลัวตัวต่อ
เรื่องเราเยอะนะตัวนะ
ตัวอย่างเดียวตัวเปิดไปตัวเปิดไป
เฉลยครับผม
โธ่โธ่ไอเราก็นึกว่าแน่
เราไม่น่ากลับไปเรียนแล้วครับ
อ่ะคิดว่าอะไรมีอะไร
ผมว่า หาคนใหม่
เออจริงๆจริงๆอ่ะเฟิร์สฮะ
เฟิร์สว่ากลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ครับ
ที่ผ่านเป็นคนดี
แล้วแล้วพ่อแม่บอกอะไรไหมไม่อกหักมึงไม่หา
ไม่อกหักก็ตังค์หมด
พี่เกลือพี่ คือฝั่งนู้นน่ะเขาตอบมาเขาดูเป็นคนดีคนดีพวกเราที่ดูเป็นแบบ ดำๆบนๆ
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อทีมเลย
เอาก็ตัวคนเดียวเปล่า
พี่คนเดียว
พวกเรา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 
พวกเราเฮ้ยอย่าโดนตัวผม
บิวกิ้น
เริ่มแตกความสามัคคีแล้วนะแต่ตอบว่าโพสต์ลงโซเชียลนะถ้าเกิดว่ามีขึ้นมานะครับเจ็ดสิบหกคะแนนกลายเป็นของทีมคุณแต่ถ้าไม่มีเจ็ดสิบหกคะแนนก็ต้อง เดี๋ยวมา มาดูนะโพสต์ลงโซเชียล มีหรือไม่มีครับ มีไหมเอ่ย
ลำบากแทบแย่ขอบคุณ
โอ้ทำแทบตายสุดท้ายโดนขโมยไปซะนี่นะฮะให้ดูเฉลยก่อนดีกว่าครับข้อสี่คืออะไร ไปหาเพื่อนข้อแปดครับ หาแฟนใหม่
เกือบวัดแล้วไหมล่ะ
โอ้โห ทีมตัวป่วนสุดเกรียนนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอกหักหรือเปล่ามีทั้งคำตอบโพสต์ เฟซบุ๊ก มีทั้งหาแฟนใหม่จะเลือกคำตอบข้อไหนก็ขโมยคะแนนไปได้แบบชัวร์ๆทำให้ในตอนนี้ทีมตัวป่วนสุดเกรียนได้คะแนนนำไปก่อนเจ็ดสิบหกคะแนน